เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วเหรอคุณนะจ๊ะด้วยอ่ะ เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะนะจ๊ะตัวเอง
ไม่หรอกความจริงมันเป็นตั้งนานแล้วถ้ายังไม่รู้จักเราแค่นั้นเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ยังไงดีล่ะวันนี้แบบ <laughs> ครับผมได้ฮะ ก็หลายๆคนก็ยังอยากรู้แหละว่าพี่ตะกี้เขาพูดว่าอะไรเขามากระซิบข้างๆผมบอกว่าเดี๋ยวให้วันเวเล่นทั้งหมด2เพลง เล่นให้วันเวเล่นก่อนนะทั้ง2เพลงนะฮะแล้วเราก็จะปิดด้วยก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง แล้วกัน คีย์อะไรวะ แต่ถ้าบริจาคไม่เยอะจะไม่เล่น ก็ ต่อกับ One Way Ticket ต่อแล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะ ไปถือกล่องรับบริจาคต่อ